ต่อไปนี้เป็นเพลงเกี่ยวกับความรักนะคะ ความรักที่เพ้อฝัน ความรักที่ฝันใฝ่คิดเองอยู่ในใจ เพลงซิงเกิลแรกของพวกเราคิดในใจค่ะ
หามาอีกนะหาพี่อีก
คืนนี้ท้องฟ้าเต็มไปด้วยดาว แต่ใจเราฉันเหงาโดดเดี่ยวเดียวดาย ไม่มีใคร คอยคิดถึงและเป็นห่วงกัน มีจริงแค่ในฝันแต่ไม่เคยมีตัวตน มีหนึ่งใจคอยดูแล อยากให้ take care เวลาห่างกัน รวมความรักที่จริงใจและจริงจัง อยากมีหนึ่งคนคอยห่วงหาในช่วงเวลาที่มีกัน ที่มีเธอเดินข้างฉันคนนั้น อยากให้เป็นเธอ คืนนี้ชีวิต ต้องเจออะไร แต่ในใจ ยังคงคิดหาคน คิดถึงคนที่ไม่รู้อยู่ไหน ยังคงเก็บไว้ในใจ ไม่รู้จะบอกเธออย่างไร อยากมีหนึ่งใจคอยดูแล อยากให้ take care เวลาห่างกัน รวมความรักที่จริงใจและจริงจัง อยากมีหนึ่งคนคอยห่วงหาในช่วงเวลาที่มีกัน ที่มีเธอเดินข้างฉันคนนั้น อยากให้เป็นเธอ ค่ะสำหรับเพลงต่อไปนะคะเชิญกับพลอยนะคะเป็นเพลงแฟนฉันค่ะ
<laughs> ผู้ตายก็ยังไว้แทนฉันนี่โอ้ย <laughs> เอาไปนั่งไก่มันจะเห็นกันเบิดอยู่นี่ มันจะเข้ามุมกว้างเบิดเอา โอ้ยกระใหญ่
cover เพลงแฟนฉันนะคะ
เอา โอ้ยเต้นนอนมา
กัน ผูกพันรักใหม่ สุขใจเหลือเกินรักเพลินสดใส มองรักให้เธอ ใจฉันเหม่อลอย เธอยังคอยให้ฉันคอยอุ่นใจ 6 นาฬิกา มาพบเธอ เจอกันทุกทีโซพีงามแท้ แม้เธอมี แสงสีผ่องเด่น เธอคงมองเห็นฉันเป็นยอดชาย ใจฉันได้เธอมาจากฉันน้องของเธอ อย่ามองฉันสวยเลยเลยอยากเธอส่งยิ้มให้มาแก้มเธอแดงหนักหนา7 นาฬิกา แต่ยังหมุนเวียนถึงเรียนสับสน ความคิดกังวล เรื่องเธอ นี่ไงเพื่อนเกอรูปเธอแฟนฉัน ใจฉันได้เธอมาจากฉันน้องของเธอ ยามมองฉันสวยเลยเลยยามเธอโบยยิ้มให้มาแก้มเธอแดงหนักหนา
โอ้ย ก็ว่างบุกดอก
7 นาฬิกา แต่ยังวนเวียนถึงเรียนสับสน กังวล เรื่องเธอ นี่ไงเพื่อนเกอรู้เธอแฟนฉัน นี่ไงเพื่อนเกอรู้เธอแฟนฉัน
ค่ะสำหรับวงของพวกเรานะคะ ก็ได้จบการแสดงในครั้งนี้ ขอขอบคุณอาจารย์คึกฤทธิ์ชวลีที่ให้โอกาสพวกเราออกมา แสดงโชว์ในครั้งนี้และขอขอบคุณเพื่อนๆ6/7ทุกคนที่ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี ขอขอบคุณค่ะ